เน็ตมามานี่มานี่เน็ตถอยหลังมาเออไปแล้ว
ไปนะ เอ้ยมันเดินกลับหลัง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 
ไปแล้ว อุ้ยอุ้ยเอออุ้ย
เดินกลับหลังดิเฮ้ยเดินเดินกลับหลังดิเดิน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 ไปเออเดินไปไอ้สัตว์ต่อยต่อย ตาย
Still fight and I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love is
โอ้โหพูดถึงก็ไม่เจออีกด้วย อยากเล่นโรงพยาบาลจุดเอไม่ ไม่เอาแล้ววันล้านเนี่ยเมื่อกี้ก็เพิ่งเละไปไม่ใช่เหรอ
ไม่มีวิธีนะ
ทำไมชอบให้เจอด่านที่มันแบบว่า เห็นแล้วช้ำใจตัวเองแล้วก็แพ้แข่งมาด้วยไม่ใช่หรอด่านนะ
มีคนไม่เปิดประตูด้วยหนึ่งในนั้นคือนิพา
ซีบิงด้วยซีบิงเปิดกล่องอย่างเดียวเลยครับ
เปิดกล่องทำพิธีก่อน
แป๊บหนึ่ง
คนไทยสามคนต่างชาติหนึ่งคน อุ้ยพาย พายแอปเปิล
โอ้ยนี่ผ้าแดงแล้ว
อุ้ยนิพา
เร็วไปไหม
นิพา เล่นแต่ผีอะเรานิพาใช้ตู้โบด หัวขาดไปสองอันเอ้ยหนึ่งอันอยู่ เออวิ่งไปนู่นเราจะปักพิธี
ตะปูอยู่ โอเคงั้น
อ่าแม่นเขาก็ต้องแม่น ข่าวทูบเราไปอ่ะ
เราเนี่ยแหละ
โอเค พี่คนไทยที่แบบชื่อวีโว
เอามาทำพิธีนี้
พี่คนไทยแน่นอนชื่อมันก็สื่อบอกอยู่ ได้ไหมเพื่อนนี้
ยังไม่เห็นชื่อเลยเมื่อกี้ไม่ได้บอก
เฟดนะมันเฟด
Two thousand years later.
เก้าหนึ่ง
เฮ้ย เออปล่อยมันโซนไปดีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บเองเดี๋ยวไปเก็บเอง พันสายสิญจน์รอเลยดีกว่า โอเคเออ
มันโซนวิญญาณเหรอ ดีดี เกมมีโซ
เออ
เออแก
ใจ อุ้ยเหี้ยกูโดนเลยชัดนะมันขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
นี่สู้ๆเพื่อน
นี่ไงหัวโกก
สู้ๆ เราจะสวดเอง ลุกไหวใช่ไหม
ไหว
ไม่ไหวบอกเดี๋ยวไปช่วยมีมีด
อมวิญญาณไว้นาต้า
มันเฟด
โอ้ยเหี้ยโดนเลยสัตว์ไม่น่าห้าวช่วยด้วยช่วยด้วยไม่มีประตูเล่นเลยอ่ะเดี๋ยว
อยู่ไหนอยู่ไหน F F F
เอาประตูกระแทกมาแต่ไม่ได้ใช้เลยนะเว้ย
โอเค เนตพร้อมลงหลุมไปหลุมไปหลุม
<laughs> ติมติมเป็นไรอะ ติม อุ้ยเหี้ยโดน โอ้โหประตูหายไปไหนหมดวะแม่งเฮ้ย เนี่ยแบบ
มีอยู่ประตูหนึ่งอ่ะมาตามนี้ไปนะเออตรงนี้มันใครมาใช้ไปวะ เราจำได้ว่าเราเปิดหมดแล้วนะ เนท
โอ้
เนทอยู่ไหน F F F
ย เฮ้ยแปลงร่าง
อยู่จุกดิ
เหี้ยแปลงร่างไอ้สัตว์ยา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  เติ้ลยาระวัง
อ่ะ support พร้อม support
อืมมาเหมือนเดิมเลย
F F F มาแล้วมาแล้ว
กลับร่างเดิมแล้ว
เอ้าสิบิงสิบิงยืนตรงพอดี
โอ้ยกูเจ็บแล้ว
โอ้ยโดนเฉย
เป็นอะไรกับกูเนี่ยอีผีบ้า โอ้เรียบร้อย
เนทอยู่ไหน อ๋อ ทัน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 
โอ้ยกูได้ลืมตาดูโลกแล้ว
ไอตัวเล็กตัวเต็มไหว
นิพาสกอร์ <laughs> สี่เจ็ด เฮ้ยตรงไหนพิธีตรงไหนใกล้ใกล้เสร็จบ้างวะเนี่ย มีสองแล้วดิใช่ป่ะ
ข้างล่างกี่โต๊ะอยู่ใช่ใช่
เหลือข้างบนตรงนู้นอะ
เทมาไปได้นิพพานแล้ว
โอเคตรวจตรวจตรงนี้ให้มันเสร็จไปเลยดีกว่า โอ้โห
แต่เราจะปักศอกนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ตรงนี้สามสิบเอง
ไม่เป็นไรปักศอกไปก่อนเลย อย่างน้อยก็ควรทำ damage ก่อนอ่ะแต่มันก็ตายเองแหละ
โอ้โหมาไล่กูแล้วปากกากลัว อย่าพึ่งปากเติ้ลขอร้อง
ปักหนึ่งก่อนก็ได้ถ้านี้ขอร้องขนาดนี้
มาน่ะมันเดินไปเฝ้าวิธีแล้วน่ะ
ไม่ไม่มันมันเป้าวิญญาณ ตรวจไปเลยตรวจไปเลย
ห้าสิบแล้ว
เนตระวังนะเนต อ๋อนี่พามาตรงนี้เออสวดผ่านเลย
ตัวตัวไปตัวไปจะรอแปะยันให้ กูมีสองอันให้สัตว์ไม่ต้องมากูบอกเลยอ่ามึงไม่ต้องอ่ามีสามอ่ามึงไม่ต้องเข้าอ่ะนี่ไปอันหนึ่งลูกเอาเอาเร็วๆ เออดีดีดีเออดี <laughs> ไม่ต้องเข้าโอ้ย่อยด้วย toxic เอ้ยระวังมันแปลงร่าง
โอ้ย
โมโหแล้ว
ทำไมเอาตีมเรา
ช่างมัน
ส่วนเลย เจ็ดสอง
สวด สวดอยู่สวดอยู่เสร็จแล้วเสร็จแล้วเฮ้ยทีมจะตาย ทีม
ติมยังไม่เคยเสียทนทาน
ทีม
ไม่เป็นไรติมเอาติม ติม
เฮ้ย
โอ้โห
วินาทีสุดท้ายเดี๋ยว วิญญาณทีมวินาทีสุดท้ายไอ้สัตว์โอ้โหช่วยชีวิตเพื่อน เฮ้ยเก้าเก้าแล้วเนี่ยเฮ้ยเก้าเก้าสามแล้วไปปักแล้วนะ
กำลังไปกำลังวิ่งไป
กูปักแล้วมา
ติมอุ้ย ไอ
ว้า
เออ
กูไม่ไหวกับพวกมึงแล้ว
โอ้ยกูสง สงสารติมว่ะ
ทีมตายแล้วเหรอ
โอ้ยทีเดียวเราแตกทีเดียวเราแตกมันจะโซน มึงไปจุบดิวะที่พา
เออ
เอ้า อะไรวะอะไรคือเราปิงหรือมันปิงวะ อ๋อเราปิง
เฮ้ยมันมีโล่อย่าเพิ่งเข้าอ่าเต็มเต็มหัว
ร้อยยี่สิบเต็มหัว
<laughs> ไอ้นี่หมดพอดีโล่เรียบร้อย
เราโดดแล้วนะเราโดดแล้วนะ มันไม่รู้ว่าเราโดดมั้ง หายาก่อน เมื่อกี้จู่ๆแล้วก็ปิงสามร้อยเฉย ได้ได้แป๊บเราขอหาของก่อน
ไปลากผีมาข้างล่างเฮ้ยผีอยู่ข้างล่างผีอยู่ข้างล่างอยู่กับนิพาเนี่ย
อ่านใส่สีให้หมดมีทุกที่อ่านให้หมด
โอ้โหเปิดเกาะเวนเอ้ยเสียหนึ่งหมัด มันเพิ่งเปิดอันติไปนะ
เน็ตเน็ตเน็ตมามานี่มานี่เน็ตถอยหลังมาอุ้ยไปแล้ว
เอ้ยมันเดินกลับหลัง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 
ไปแล้ว อุ้ยอุ้ยไปเลยอุ้ย
เดินกลับหลังดิเฮ้ยเดินเดินกลับหลังดิเดิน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 ไปเออเดินไปสัตว์ต่อยต่อย ตาย ไฮไลท์ไฮไลท์สัตว์ โอ้ยไฮไลท์เกิน เดินกลับหลัง โอ้ยกูชอบชอบชอบ เดินไฮไลท์ว่ะ ได้คลิปแล้วเพื่อน